สวัสดีครับ <laughs> เลยคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหทักทายแรงไปหน่อยนะฮะ โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ VictoryCast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะฮะสำหรับ Minecraft Survival Mega Block กันนั่นเองนะฮะต่อจากคราวที่แล้วนะครับที่เราได้ทำลายกล่องตรงนี้ไปนะฮะคุณผู้ชมทำให้เรารู้ฮะคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วนะฮะมันมีกล่องอีกหนึ่งกล่องฮะคุณผู้ชมอยู่ภายในเกาะนี้นั่นเอง ซึ่งเกาะนั้นนะฮะคุณผู้ชมมันอยู่ด้านล่างนี้นี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมลองสังเกตดีๆนะฮะเหมือนกับว่าตรงจุดนั้นนะครับมันจะมีหลุมอะไรบางอย่างนะฮะซึ่งเราเนี่ยสามารถลงไป survival กันได้ มันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับต่อจากคราวที่แล้วนะฮะผมก็ได้ทำการสร้างอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองไปเลยนะฮะโดยเริ่มการดึงเจ้าบล็อกหินแดงนี้จาก Nether นะฮะมาวางประกอบไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีทั้งลาวา มีน้ำนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับดูเหมือนกับว่าผมเนี่ยจะได้เครื่องปั๊มหินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง simple มากผมบอกแล้วนะทุกอย่างมันสามารถทำได้หมดภายในเกม Minecraft นะฮะนี่ไม่จำเป็นต้องเล่น Skyblock แบบ 100% นะฮะเราก็มีเครื่องขุดแล้วนั่นเองนะฮะแล้วตอนนี้นะครับดูเหมือนกับอุปกรณ์โอ้โห อะไรมันจะเยอะแยะมากมายขนาดนี้ <laughs> จริงๆแล้วเรามีถังน้ำนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราโยนน้ำลงไปนะครับแล้วเราก็ค่อยค่อยหนลงไปผมคิดว่าเราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะฮะถูกต้องไหมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะมีชุดเกราะให้เราด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็มีชุดเกราะเหมือนกันด้วยนั่นเองนะฮะและอื่นดูเหมือนกับว่าเราจะไม่มีเลยนะฮะแล้วก็มีข้าวสาลีอ๋อแล้วก็อย่างนึงครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะเราทำการเพาะพันธุ์ในส่วนของวัวนะฮะแล้วก็หมูนะครับแล้วก็ในส่วนข้าวสาลีเนี่ยถือว่ามีเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะเราจะได้ทำการแพร่พันธุ์นะฮะในส่วนของหมูเอ้ยเดี๋ยวก่อนสวัสดีครับเจ้าหมูน้อยดูเหมือนว่าตอนนี้เลยเจอหมูหลุดคอกหนึ่งตัวนะฮะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วผมคิดว่ามันน่าจะอยากอยู่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นนะฮะไอ้หนูนี่เน่นี่เน่ <laughs> เรียบร้อยครับคุณผู้ชมตอนนี้เราได้เนื้อมา1ชิ้นแล้วนั่นเองนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาลองเก็บแถวนี้ดูก่อนนะฮะดูซิว่าเราได้อะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับอู้ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมโอเคตรงนี้ด้วยตรงนี้ตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้โอเคฮะคุณผู้ชมตรงอื่นนะฮะอาจจะยังไม่โตเอาเป็นว่าเราก็ปล่อยไปก่อนละกันนะครับไอ้สีแดงๆนี้นะฮะอู้โอเคฮะคุณผู้ชมโอเคทำการเก็บมานะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมว่าเราได้อะไรมาเพิ่มเติมกันบ้างนะฮะได้ในส่วนของเมล็ดซีดมาทั้งหมด22นะฮะถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเพาะพันธุ์ทีหลังละกันนะฮะอันนี้วางไปแบบคร่าวๆก่อนละกันนะครับอันนี้มี4 1 1เดี๋ยวกันนะ1 อันนี้ใช้อันนี้ใช้อันนี้โอเค1 2 3โอเคฮะคุณผู้ชมและที่เหลือนะฮะเราก็วางเป็นเมล็ด seed นะครับโอเคเราได้ในส่วนของข้าวสาลีมาทั้งหมด16นะฮะในกล่องเมื่อกี้เหมือนกับว่าจะมีอยู่ประมาณ3หรือว่า4ผมจำไม่ได้แล้วนะฮะคุณผู้ชมโอเครวมเป็น20นะฮะไหนดูซิใครอยากเพาะพันธุ์มั่งไหนใครอยากกินข้าวบ้างโอ้โหมีเยอะว่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้เราฆ่าหมูไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะเพาะพันธุ์หมูอ๋อหมูมันต้องใช้นี่นี่หว่าคุณผู้ชมมันไม่ได้ใช้ข้าวสาลีนะฮะถ้างั้นเอาตัวนี้ไป1ตัวนะฮะแล้วก็1ตัวนะครับนี่ปั๊ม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 กันนะฮะโอเคปั๊ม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 กันแล้วก็ตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนู้นนะฮะโอเคคุณผู้ชมดูว่าตอนนี้นะฮะมันก็ปั๊ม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 กันเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะได้ลูกออกมาน่ารักน่ารักนะฮะนี่ปิดประตูด้วยคุณผู้ชมได้มา1ตัว2ตัวนะฮะอ้าว <laughs> คนโสดนี่หว่าคุณผู้ชม <laughs> แม่งมีคนโสดอยู่ตัวเดียวนะฮะโอเคน่าจะผสมพันธุ์กันเรียบร้อยนะฮะอยู่ๆไงกลายเป็นคนโสด1ตัวเฉยเลยนะฮะอะไรกันวันนี้โอเคดูจากทรงแล้วผมคิดว่ามันน่าจะปั๊มเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเราก็ทำการเก็บ EXP มานะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเริ่มปฏิบัติการของเรากันเลยดีกว่าสำหรับภายในวันนี้นะฮะอย่างแรกเลยนะฮะเราอยากได้ข้าวสาลีนะครับ ถ้าเกิดเอามา4เลยผมคิดว่าน่าจะไม่ work นะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็วางมาสักประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเค แล้วก็มาไล่เรียงกันในรูปแบบนี้นะฮะนี่ผมทำอะไรอยู่ปะเนี่ยคุณผู้ชม what the fuck โอเคได้ขนมมา3นะฮะ so good นะครับทำการเก็บไปเก็บไปนะฮะหินจำเป็นไหมหินผมคิดว่ามีความจำเป็นมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการดึงหินมา32ในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็จะทำการ craft เป็นแผ่นละกันนะฮะว่าดีไม่ดีเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาภายในอนาคตก็เป็นไปได้นะฮะเรียกง่ายว่าเตรียมไว้ก่อนละกันนะฮะแล้วก็ถังน้ำ1อันนะฮะอาหารจำเป็นไหมผมคิดว่ามีความจำเป็นมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแบ่งครึ่งมาอ่ะฮะได้มาสักประมาณ15ก็ยังโอเคมีหอกด้วยอู้ทำไมเรามีอะไรที่แบบว่าน่าตื่นเต้นมากมายหลายอย่างมากนะฮะมีลาวาด้วยนะคุณผู้ชมเอาจริงเลยนะผมคิดว่าเราไปถึงเราเทลาวาปุ๊บนะฮะผมคิดว่าน่าจะ successful มากๆเลยนะครับโอเคเราได้น้ำมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปตักนะฮะตรงแหล่งนู้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนกับว่าอาหารเราน่าจะไม่เพียงพอนะฮะอันนี้ใส่ไปก่อนละกันนะฮะไม่มีเชื้อเพลิง <laughs> ไม่มีเชื้อเพลิง <laughs> โอ้โห ทำไมมันอับจนในรูปแบบนี้วะมันไม่มีเชื้อเพลิงด้วยคุณผู้ชมโอเคเอาไม้มา2แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคใส่ไปใส่ไปใส่เข้าไปนะครับได้เนื้อแกะมาตั้ง1ชิ้นนะคุณผู้ชมโอเคก็ทำการกินไปนะฮะระหว่างนี้เราก็ทำการวิ่งไปตักน้ำก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับได้มา1ถังเรียบร้อยนะฮะผมคิดว่าถังเดียวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะสวัสดีครับขอทำการเก็บเชื้อเพลิงหน่อย คุยกับลูกไม่เอาตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวเดียวตัวเดียวโอเคได้มาตั้ง3ชิ้นเนี่ยตัวเดียวตั้ง3ชิ้นนะคุณผู้ชมนะถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคแล้วก็ทำการยัดเข้าไป นะฮะเชื้อเพลิงผมคิดว่าน่าจะไม่เพียงพอแน่ๆเลยนะฮะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเราก็ทำการใส่ลาวาตรงนี้ไปก็ได้นี่หว่าคุณผู้ชมเพราะเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมันก็มีลาวาอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการโดลาวาตรงนี้แล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารออาหารให้มันเผาเสร็จกันเลยดีกว่าโอเคฮะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะฮะอาหารเผาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปคุณผู้ชมเราเริ่มปฏิบัติการของเรากันเลยดีกว่านะฮะตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้นะ ถ้าเกิดตรงนี้นะฮะน่าจะแถวๆนี้ได้นะคุณผู้ชมโอเคเพราะฉะนั้นนะครับผมทำการขุดไปก่อนแล้วกันนะฮะเอาแบบว่าวางแบบลึกๆแล้วกันนะคุณผู้ชมมันจะได้ไม่มีปัญหาภายในอนาคตนะฮะ วางไปเรียบร้อยนะครับผมหวังว่าคงไม่มีใครที่ทะลึ่งเข้าเซิร์ฟเวอร์มาแล้วก็มากันน้ำเรานะฮะคุณผู้ชมไม่งั้นนะครับเราขึ้นไม่ได้แน่ๆนะฮะเอ้ยแต่ว่าเราก็มีหินนะสวัสดีครับ <laughs> เลยคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหทักทายแรงไปหน่อยนะฮะเดี๋ยว what the fuck what the fuck ทำไมขึ้นไม่ได้ what ทำไมขึ้นไม่ได้คุณผู้ชมโอ้ ต้องกด spacebar คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นในตัว Java คุณผู้ชมคือมันไม่จำเป็นที่ต้องทำการกด spacebar ไง ผมก็เลยไม่รู้ไงคุณผู้ชมโอ้โห ว้าว oh my god นี่เรามาอย่างห้าวมากไม่มี torch ด้วยนะฮะคุณผู้ชมสวัสดี ไหนดูสินี่เน่วางลาวาอย่างรวดเร็วนี่เน่นี่เน่โดนลาวาสักหน่อยไหมล่ะหนูฮะไหนโดนลาวาไป1 EA นะฮะมาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยวิ่งเข้ามาเลย <laughs> วิ่งเข้ามาเลยติดลาวาสักหน่อยอุ้ยมันฉลาดว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยมันฉลาดเว้ยเอาเรื่องเว้ยเฮ้ยนี่เน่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 อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนี่เน่นี่เน่อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องอ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีเราหลายทีมากเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคแล้วเราก็ทำการเก็บลาวามานะฮะวิ่งเข้าไปใส่เลยคุณผู้ชมนี่เน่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 โอเคมาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยโอ้โหตรงนี้ฮะคุณผู้ชมตรงนี้เป็นไม้ตรงนี้เป็นไม้นะฮะชอบจริงๆเลยตรงไหนที่มันเป็นไม้ในรูปแบบนี้นะฮะผมตอบได้คำเดียวแล้วผมว่าไม่แน่นอน 100% เลยนะฮะมาเลยเพื่อนมาเลยนี่เน่นี่เน่หลังพวกนายกำลังโดนเผาแล้วเพื่อนนี่เน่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 โอ้โหเยอะมากคุณผู้ชมโคตรใช้เวลานะฮะแล้วก็ตรงนี้โอ้โห คุณผู้ชมเห็นด้านในไหมฮะมี diamond oh my god oh my god เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมี diamond ในรูปแบบนี้โคตรจ้าบคุณผู้ชมโอเคผมก็ทำการขอโดลาวากลับมาก่อนนะฮะเพียงแค่นี้ผมคิดว่ามันน่าจะไหม้นานมากๆเลยนะฮะมันจะไหม้ด้านบนเลยหรือเปล่าวะคุณผู้ชม <laughs> ดีไม่ดีนะฮะอยู่ๆมันอาจจะไหม้ขึ้นไปถึงข้างบนเลยก็เป็นไปได้นะครับเอาว่ะคุณผู้ชมโอ้ ด้านในมีกล่องนะฮะมี monster ด้วยว่ะคุณผู้ชมโคตรจ้าบเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะผมขอทำการวางก่อนเรามีในส่วนของหินนะฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ด้านล่างเรามีเหล็กด้วยคุณผู้ชม oh my god <laughs> โคตรจ้าบเลยคุณผู้ชมอ้าวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ skeleton นี่เน่ skeleton เดี๋ยวก่อนนะ skeleton skeleton โอเคคุณผู้ชมโอ้ย baby zombie ว่าไงหนูว่าไงหนูฮะเลือดเยอะนะก่อเลือดเยอะนะก่อโอเคฮะคุณผู้ชมมันยังไม่มากไม่พอคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเอาลาวาโดมาอีกนะฮะเหตุผลที่ผมวางตรงนี้นะคือผมอยากให้แบบว่าแสงสว่างมันเยอะมากกว่าเดิมนะฮะแต่ผมก็ไม่นึกว่ามันจะเป็นในรูปแบบนี้นะฮะเอ้ยน้อยน้อยน้อยเนาะทำไมมันโดนอยู่คนเดียวเลยว่าโอ้โห แม่งมาเทพทูเลยว่ะคุณผู้ชมเทพทูเหรอเทพทูเหรอนี่เน่นี่เน่เฮ้ย <laughs> what the fuck เอ้ยนี่แน่นี่แน่โอเคโอเคนี่แน่นี่แน่เทพทูมึงเทพทูใช่ไหมมึงเทพทูมึงโดนลาวาไปมึงเท่านั้นแหละชุดเกราะมึงอ่ะเอ้ยไอ้กระโปกคุณผู้ชมมันมีแต่พวกกระโปกนะฮะถ้าไม่ผมคลิกแล้วมันคลิกไปคลิกมา <laughs> What the fuck ฮะนี่เน่นี่เน่นี่เน่ร้อนแรงไปดิร้อนแรงไปดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ร้อนแรงคุณผู้ชมเราก็ร้อนแรงนะฮะน้ำอยู่ไหนวะฮัลโหล help me please help me please เราน้ำเราอยู่นู้นคุณผู้ชม no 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 โอเคโอเคโอเค โอ้ผมนึกว่าผมจะตายผมนึกว่าผมจะตายคุณผู้ชม ถ้างั้นนะฮะนี่แน่วางไว้ข้างในนี้เลยนะครับด้านในนี้นะฮะมี monster นะฮะแต่ว่าเราโอ้โห oh my god โอ้โหข้างในนู้นคุณผู้ชม monster เยอะมากนะฮะเยอะเหรอเยอะเหรอนี่แน่ <laughs> เป็นการแก้แค้นที่บอกว่าดีมากๆเลยนะฮะผมต้องทุบไอ้ตัวนี้ก่อนใช่ไหมคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่อยๆนะฮะโอเคไม่ไปสิมึง <laughs> ไม่ไปสิมึง <laughs> โอเคเหมือนกับว่าตรงนี้นะครับจะมีหินให้เราโดอยู่นะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ทำการโดไปนะฮะไม่ใช่หินคุณผู้ชมต้องเรียกว่ามันคือเหล็กนั่นเองนะฮะโอ้โห เป็นกองเหล็กดีๆเลยนี่เองคุณผู้ชมโอ้โหถือว่าแบบนี้ที่จ้าบมากๆเลยนะฮะเพียงแค่นี้นะครับผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยชุดเกราะของเรานะฮะต้อง successful อย่างแน่นอนนะฮะบวกกับว่าเราต้องทำการ craft ในส่วนของ pickaxe ด้วยนะฮะเพราะว่าตอนนี้น่ะเราเจอในส่วนของ diamond นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องทำการโดมานะฮะโอเคโดมาให้หมดไว้คุณผู้ชมโอ้ รู้สึกว่าจะมีบล็อกเหล็กอยู่นี้ด้วยนะฮะโคตรจ้าบนะฮะโอ้โหโคตรไหม้นะฮะอะไรมันจะไหม้มากมายขนาดนี้นะฮะผมคิดว่าเราปล่อยไปดีไหมคุณผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะค่อยกลับมาแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวพี่วิกจะ come back นะหนูนะแต่ว่าตอนนี้นะพี่วิกโอ้พี่วิกว่าพี่วิกไปก่อนดีกว่านะหนู <laughs> มันมืดแล้วนะฮะมันมืดแล้วมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยใช่ป่ะล่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับไปฮะคุณผู้ชมเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะฮะมาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าวันนี้นะฮะเราได้อะไรกลับมากันบ้างนะครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้นะฮะเราประสบความสำเร็จได้แบบดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะเราต้องเอาอะไรกันน้ำปะคุณผู้ชมผมก็กลัวเหมือนกันนะฮะกลัวว่าเดี๋ยว monster มันจะมาในรูปแบบนี้นะฮะเราตักน้ำหนีมันก็ได้คุณผู้ชมเนาะง่ายๆดีนะฮะไม่ต้องอะไรมากมายนะครับโอเคดูเหมือนตอนนี้นะฮะจะมี monster ด้านบนด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะฮะโอเค เข้ามานอนเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาทำการเช็คของแล้วกันนะฮะว่าของที่เราได้มาเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับของที่เราได้มาหลักๆเลยนะคุณผู้ชมก็เป็นในส่วนของแร่นะครับเพราะเนื่องจากว่าภายในกล่อง chest เนี่ยเรายังไม่ได้ทำการเก็บเลยนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราสามารถทำการแปลได้โอ้ยได้มา16คุณผู้ชมโคตรจ้าบเลยนะฮะโอ้โห monster โคตรเยอะนะฮะทำไมมันมี monster เยอะในรูปแบบนี้นะครับจริงๆแล้วมันน่าจะมี golem นะคุณผู้ชมนะแต่ว่ามันไม่มี golem ให้เรานะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าอะไรที่แย่มากๆเลยนะครับเราไม่มีไม้ด้วยคุณผู้ชม what the fuck โอเคโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะโอเค refill ก่อน refill ก่อนนะฮะมีอะไรเพิ่มเติมไหมเอาเป็นแอปเปิลก็ได้มั้ยคุณผู้ชมเนาะรู้สึกว่าแอปเปิลเนี่ยมันจะ refill น้อยนะฮะ อยากบวกใช่ปะล่ะหนูฮะอยากบวกใช่ไหมเข้ามาใกล้ๆสิเข้ามาใกล้ๆโอ้โหเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมระหว่างนี้นะครับเราก็ทำการเอาเหล็กไปเผาแล้วกันนะฮะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเรามีในส่วนของลาวานะฮะหรือว่าเชื้อเพลิงที่มันยังเหลืออยู่ภายในกล่องนี้นั่นเองนะฮะโอเคมาดูกันฮะคุณผู้ชมว่าเราสามารถทำการ craft อะไรกันได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องการในส่วนของ stick นะฮะโอเคได้ stick มานะฮะมีไม้เล็กน้อยนะครับถือว่าเป็นที่จ้าบมากๆเลยนะฮะตอนนี้นะครับดูเหมือนกับว่าเราขาดกางเกงนะฮะแล้วก็ในส่วนของหมวกไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ทำการโดมานะฮะรู้สึกว่าหมวกแล้วก็กางเกงใช่ไหมโอเคฮะคุณผู้ชมเพียงแค่นี้นะฮะเราก็ยังเหลือในการ craft ในส่วนเจ้าตัว pickaxe อยู่นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ทำการใส่ชุดไปนะฮะใส่ชุดไปนะครับเราพอที่จะทำการสร้างดาบแม็กคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วผมคิดว่าน่าจะมีปัญหานะฮะเอ้ยได้อยู่คุณผู้ชมโคตรแจ๋วนะฮะภายในกล่องนี้ถือว่าเราทำการเก็บของเก่าๆไปแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนะฮะ คุณผู้ชมคิดว่าผมจะเอาอะไรไปเพิ่มเติมนะอ๋อเราต้องการในส่วนของโคไงคุณผู้ชมเพราะว่าเราเนี่ยต้องการสร้างในส่วนของ torch นั่นเองนะฮะว่าด้านล่างเนี่ยมันมืดมากๆเลยนะฮะจะใช้ลาวาอย่างนี้เดี๋ยวมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวางไปเลยนะฮะไหนดูซิอู้ได้มา20โคตร work นะฮะได้มา20ประมาณนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะโอเค วางไว้ในรูปแบบนี้นะครับเอ้ยโคตรฟูนะฮะไอของพวกนี้ก็ทำการเผาไปนะฮะไปฮะคุณผู้ชมรอบนี้นะฮะเราไปกันอีกรอบหนึ่งนะเพื่อทำการคว้า diamond มาหาเรานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่อง chest กันเลยดีกว่านะฮะเริ่มแต่กล่องบนเลยนะครับกล่องบนนะฮะได้เป็นเศษทองนะฮะแล้วก็มีข้าวสาลีแล้วก็มีแอปเปิลทองด้วยนะฮะกล่องที่เรากำลังเหยียบอยู่นะตอนนี้ oh my god อะไรกันวะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห เหมือนกับว่าจะมีชุดเกราะโซ่ให้เราด้วยนะครับแล้วก็มีเม็ด diamond ให้เราด้วยนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะด้านล่างนะฮะทำไม monster มันเกิดอีกแล้ววะคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหกล่องนี้จะเป็นในเรื่องของอาหารนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะโอ้โห ด้านล่างนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเพียบพร้อมไปด้วยในส่วนของเหล็กมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมว่าเหล็กมันเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะโอเคตอนนี้เหมือนกับว่าเราน่าจะมีปัญหานะฮะว่าช่องเราเต็มใช่ไหม ช่องเต็มในรูปแบบนี้นะฮะดูซิว่าเราสามารถที่จะทำการโดอะไรอย่างอื่นไปได้บ้างมีในส่วนของ torch นะฮะคุณผู้ชมโอเคทำการโดมานะครับแล้วก็มีในส่วนของเหล็กอ่ะฮะทองเรายังไม่มีนะฮะมีหนังสือ enchant ด้วยนะครับก็ถือว่าอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของบล็อกพวกนี้นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนบล็อก diamond นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมผมขอเวลาแป๊บเดียวนะฮะเพื่อทำการเก็บเจ้าบล็อก diamond นี้ทั้งหมดเลยนั่นเอง โอเคฮะคุณผู้ชมและตอนนี้โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาเรื่องใช่ป่ะเอาเรื่องใช่ไหมโอ้โหคุณผู้ชมฮะเอาจริงนะผมคิดว่าผมน่าจะมีปัญหากับพวก monster พวกนี้มากคุณผู้ชมดูสิฮะโคตรฉลาดคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โหไม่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  no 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 เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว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  no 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 ไม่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 คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมอ้าว โอ้ my god คุณผู้ชมฮะคือตอนนี้เรากำลังมีปัญหาที่เราต้องไปสู้กับ monster พวกนี้นะฮะโอเคสรุปโดยรวมแล้วนะฮะสำหรับภายในวันนี้นะฮะเราได้ diamond มาเยอะมากๆเลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะค่อยไปเคลียร์มันรอบนอกแล้วกันนะฮะจะเผาแม่งให้หมดเลยฮะคุณผู้ชม มันทำให้เราตัวแตกก็ทำให้ diamond ของเราเนี่ยหายไปหมดเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่มีปัญหาคุณผู้ชมเพราะเราเนี่ยสามารถลงไปโดข้างล่างได้เลยนั่นเองนะครับก็วันนี้นะฮะผมก็ได้มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเอาชีวิตรอดในรูปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนะฮะซึ่งไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองนะครับก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย